สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาร้านกาแฟนะคะที่ชื่อว่าเทวิกานะคะ เทวิกาอยู่ที่จันทบุรีนะคะ ซึ่งข้างในเป็นยังไงไปดูค่ะ นี่ค่ะพอเปิดร้านเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นพลอยนะคะ พลอยสวยงามมากค่ะที่วางขายอยู่ตรง ทางเข้าเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีมุมนั่งเอ่อเลือกดื่มกันเบาๆค่ะค่ะ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปกันสวยๆกันด้วยค่ะ นี่ค่ะตรงบริเวณบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเสี่ยงโชคหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จับฉลากได้เบอร์อะไรก็ แล้วแต่นะคะ จะมีตั้งแต่พลอยวันเกิดนะคะ แล้วก็มีพลอยมูลค่าตั้งแต่ห้าร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะคะ จนถึงราคาหลายพันบาทกันเลยค่ะ ก็มีคนมาเสี่ยงดวงกันอยู่นะคะ เหมือนกับฉลากกาชาดอย่างนั้นแหละค่ะ ก็ลองไปเล่นๆกันดูนะคะ ครั้งละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่พลอยสวยงามมากเลยค่ะ ก็หลังจากชมพลอยกันแล้วนะคะ ก็ไปสั่ง กาแฟ ดื่มดื่มกัน มุมใครมุมมันก็แล้วกันนะคะ พร้อมกับเซลฟี่กันไปค่ะ
ของเราเลย
โอ้แต่ละ
อ่า
อ้าวมาลุ้นรางวัลกันเลยท่านผู้ชม
ขอได้รางวัล ค่ะลูกค้าแบมือค่ะเปิดนะคะ ไว้ไว้ไว้
ดูสิลุ้นสิลุ้นสิลุ้นลุ้นได้อะไรอะ
รางวัลที่สี่ด้านนี้เลยค่ะ
รางวัลที่สี่ ที่สี่ ที่สี่อ่าไหนดูสิสี่นี่นี่โอ้โหนี่
ทำอะไรอ่ะ
เจ็ดเก้าเก้า
หนูได้
พี่ต้า
หนูทำยังไงเหรอ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
สีม่วงสวยดี